คุณผู้ชมคะรูปแบบการถวายสังฆทานปัจจุบันมีมากกว่ายาเครื่องใช้และไตรจีวรนะคะ เห็นมากขึ้นก็คือหลอดไฟนีออนโซลาร์เซลล์ค่ะนำมาทดแทนการถวายเทียนพรรษาขนาดใหญ่ การทำบุญในลักษณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยค่ะ อย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรรอบวัดก็เริ่มมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อเห็นความสว่างค่ะ เจ้าอาวาสวัดป่าภาวนารามเปิดเผยนะคะว่าปกติแล้ววัดจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าเดือนละกว่า 10,000 บาทค่ะ แต่ว่าหลังจากญาติโยมเริ่มนำแผงโซลาร์เซลล์มาถวาย ก็ทำให้ค่าไฟลดลงเหลือประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้น ดังนั้นในช่วงเข้าพรรษาถ้ามีการถวายแผงโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับวัดนะคะ โดยเฉพาะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
ถ้าอยากความต้องการจริงๆของวัดเนี่ยตอนนี้อยากได้เป็นพวกแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็น แบบไหนก็ได้ที่ทำให้ประหยัดค่าไฟ ถามว่ามันก็ประหยัดได้ส่วนหนึ่ง ที่ใช้อยู่ แต่เห็นผลเยอะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเจ้าอาวาสวัดบึงกระดานบอกว่าการบริจาคเทียนก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามประเพณีแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการบริจาคหลอดไฟกันมากขึ้นและถ้ามีการบริจาคแผงโซลาร์เซลล์ด้วยก็จะยิ่งช่วยวัดในการประหยัดค่าใช้จ่ายครับ
แต่จะว่าไปแล้วการถวายเทียนจำนำพรรษาเราก็รักษาประเพณีกันเข้าไว้พอประมาณพอสมควรแค่นั้นเองนะถ้าญาติโยมอยากจะถวาย จะเปลี่ยนจะแปลง เป็นหลอดไฟไฟตุ้มไฟหลอด หรือท่านใดมีศรัทธามากมายจะถวายเป็น อะไรที่ไฟฟ้า ที่ใช้ระบบไฟฟ้าที่ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มันก็ได้ที่เป็นแผงเป็นเสาที่ใช้ตั้ง